ค่ะมื้อนี้มาตามน้าเจ มื้อวานนี้เลขพื้นบ้านตำลาวฝันเห็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ออกวันเกิดศูนย์ห้าเต็มๆค่ะ ถ้าเอาดีๆก็เข้าทั้งบน บนเพิ่นให้เพิ่นว่าเพิ่นมักห้าแปดเก้ามันออกห้าหกแปดกลับหัวค่ะ สุดยอดอีหลีน้าเจ งวดนี้พื้นบ้านตำลาวเพิ่นบอกให้เพิ่นอธิษฐานขอเป็นโต มันจั่งบ่ได้ตียาก เพิ่นฝันอีหลีมาตามคำสั่งอีหลี ได้เป็นโตอีหลี จะเป็นตัวใด มาลองไปติดตามน้าเจพื้นบ้านตำลาวกันได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปาดแม่เก๋มันสุดยอดเถอะนะ
ค่ะ
เก็บสามตัวแตกพี่น้องเอ้ยนะครับ อืมแม่เก๋ให้ห้าแปดเก้านะครับ เลขออกห้าหกแปดเจ้ากลับหัวมาไม่ตัวเอ้ย
กลับหัว
บ่ได้กลับหัวคือสิรวยกันเนาะ
ห้าแปดเก้ามันออกห้าหกแปด
แม่นนะครับกลับ
ต้องกลับหัวไหมเอาเอาเก้ามาทาง
เนาะ แล้วก็วัดเกิดของในหลวงเขาเนาะโอ้ยศูนย์หาเต็มเต็มๆพี่น้องเนาะได้เฮ็ดดีๆได้เทิงบนเทิงล่างเนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้สุดยอดดีๆนะสำหรับแม่เก๋เด้อนะครับ อืมเพิ่นฝันเห็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ให้เพิ่นได้ใส่ให้เพิ่นฝันเกี่ยวกับดอกไม้แดงหรือสุดแดงนี่แม่นโลดนะครับแตะเกามาเลยได้ย้ำเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ย้ำพักอยู่เลยเนาะ
ค่ะ
ที่ว่าเพิ่นอันแล่นเล่นแน่อันทุ่งดอกไม้สีแดงไหม
สีแดง
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นตัวกองซ่องเด้ตัวกงของซ่องเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากเป็นนางเอก
เออเพิ่นอยากเป็นตัวกงเพิ่นว่า
เพิ่นอยากเป็นตัวโกง
ว่าอยากเป็นนางเอกคนนางเอกมันเลิกเลิกบ่ได้
ก็เลยว่าเอ้า ก็เลยว่าเอาเจ้าอยู่เป็นตัวกงได้ว่าซั่นวันฝันเนี่ยเพิ่นน่ะแล่นนั่นท่ามกลางดอกไม้มันก็นางเอกคักแล้วว่าซั่นนะ
เพิ่นอยากเป็น เพิ่นอยากเป็นตัวโกง
<laughs> เห็นว่าล่ะธรรมดานางเอกเขาพี่เจอนางเอกได้แล่นน้ำดอกไม้แล่นน้ำปลาดอกไม้งามๆ
แม่นอยู่นางเอก
กระโดดโลดเต้นไปเลยนะก็มีแต่นางเอกเล่นบ่ฝันแบบนี้
อันอันนี้ตัวโกงแล่นติ
ตัวโกงได้หาแล่นได้ดอกไม้มันแม่นดอกต่อนางเอกแล้วไหม <laughs> นะครับ อันนี้ก็บ่หยอกกันเพราะว่าไม่เก๋แล้วว่าโอ้ยไม่เก๋แล้วไม่เก๋แล้วดังไม่เก๋แล้วเก่งแม่นว่าซั่น ข่อยสิเป็นตัวโกงดอกให้ไม่เขียวไปนางเอกรวดเลยนะ <laughs> โอ้ยนางเอกสองสองคนนั่นล่ะก็เลยว่าบ่บ่บ่ข่อยสิเป็นตัวโกงดอกคนว่าจังซี่เนาะ
ค่ะ
เอาก็เว้ากันเล่นกันว่าเป็นหยังดอกนะครับ อืมเพิ่นก็ให้ความสำคัญทุกคนล่ะมีแต่ผู้
มีแต่
ทางช่องเฮาถือหลายแห่งดีเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่
ถูกหลายก็ห้องดีแหล้วเนาะ
เออหมายถึงว่าเฮาหา
ก็ดีจ้ะ
คนฝันแม่นๆมาแบ่งปัน FC ทั้งหลายคนทางดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาเลือกกับสนับสนุนสุคนนะครับผู้ใดฝันแม่นมาเลือกกับซอยเบิดนะครับหรือ FC ทั้งไกลทั้งไกลแถวห้วยเมฆแถวไกลๆนี่เนาะ
ค่ะ
ผู้ใดฝันแม่นฝันไทยเก่งไฟฝันลาวแม่น มั่นใจว่าของเก่งของแม่นเนาะ
ค่ะ
อยากให้มารวยก็ไม่ตื้อไปท้ายกับโทรมาได้เด้อนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรกับศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดเด้อนะครับเบอร์โทรมารวยของแม่ตุ้ยเด้อ
เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดเด้อค่ะ
อ่ะก็สุดยอดเลยเนาะสำหรับแม่เก๋เนาะนะครับเอาวันนี้มารวยก็สิ เกินถึงผู้มาให้คะแนนนะครับ
มันคือบ่ชัด
ผู้มีน้ำจิตน้ำใจมาแบ่งคะแนนมาเยี่ยมชมมารวยนะครับ
กล้องข้อย
มาเยี่ยมยามช่องมารวยนะครับ มามาให้กำลังใจแม่เก๋นะครับก็สิมีคุณนัทนันนะครับนะครับ หรือพินนัทเท่านี้ล่ะแบ่งปันน้ำใจมาให้แม่เขียวเอ่อนี่นะ
กล้องข้อยคือบ่ค่อยแจ้งปานใดนะ
แม่เก๋นะครับให้แม่เก๋สี่ร้อยนะครับให้แม่เก๋สี่ร้อยนะครับ แล้วก็มีคนนางสาวสมบูรณ์เนาะนะครับ มาให้แม่เก๋อีกสองร้อยคะแนนนะครับ เปลี่ยนหกร้อยคะแนนเนาะนะครับ อืม แล้วก็มีนะครับเอ่อ FC จากทางเกาหลีเนาะ
ค่ะ
เพิ่นโอนมามาให้คะแนนมาหมื่นหนึ่งคะแนนนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นคะแนนนะนะครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าเออให้แบ่งกันนะครับนั่นแหละที่หมอรวยอยากถามคืออยากรู้ว่าเพิ่นจะ
ค่ะ
แบ่งไผแน่จะให้กำลังใจไผแน่จังซี่นะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นโอนมาเพิ่นบ่ได้เอ่ยหยัง
บ่ได้บ่ได้เอ้ยหยังเนาะ
เพิ่นหัวแต่ อั่นคอมเมนต์มาบอกจ้ะ
ครับ อืม ก็เลยหมอรวยเลยขออนุญาตแบ่งแทนเนาะนะครับ
ค่ะ
ก็สิแบ่งให้แม่เขียวน้อยเพิ่น4,000
ค่ะ
เพราะว่าแม่เขียวน้อยเพิ่นสิไปซื้อน้ำซื้อหยังถวายพระนำ
ค่ะ
นะครับหมอรวยก็ให้แม่เก๋2,000
ค่ะ
นะครับ แล้วหมอรวยก็สิเติมน้ำมันไปพันหนึ่ง
ค่ะ
ก็สิแบ่งไปตุ้ยใส่น้ำคนละพันห้าเท่านั้นแหละเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันกำลังใจให้ทั้งช่องน้ำเนาะ
ค่ะ
อืมเพราะว่าอัน FC จากเกาหลีเพิ่นให้มาหมู่นั่นแหละเท่านั้นแหละเพิ่นก็บอกว่าให้สามคน
ค่ะ
คือหมอรวยไม่เก๋ไม่เขียวน้อยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเสียไม่เขียวน้อยหลายก็มูจะน้อยเพราะว่า
ค่ะ
ไม่เขียวน้อยเราไปทำบุญที่เป็นผู้ทำบุญให้นะครับอืมเพิ่นสิซื้อน้ำซื้อหยังนะครับเพิ่นสิซื้อของถวายวัดเนาะส่วนหมอรวยก็สิเติมน้ำมันแหน่ก็สิใส่ในการเติมน้ำมันหาเลขดีๆให้พี่น้องสิล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้แม่ตุ้ยนำเพื่อกำลังใจเพิ่นนะครับ
ค่ะ
ผู้เพิ่นเฮ็ดช่องใหม่ท่านมีรายได้เด้
ค่ะ
เงินได้จักเทียบไปแล้วแม่ตุ้ยเงิน
อือ บ่ทันได้จักเที่ยค่ะ
นะมันไม่ไม่ไม่ได้ละแม่ตุ้ยอดเอา
มันมันบ่มันบ่ทันพอร้อยเหรียญเนาะ
แม่นหมอรวยก็เป็นคือกันกับเจ้าล่ะ
ค่ะ เริ่มเฮ็ดใหม่
เฮ็ดงานสี่เดือนห้าเดือนเท่าใดเงินเด้ใหม่ๆ
มันบ่ทันได้เลย
อืมนะครับ
คัน คันผู้ อั่น ผู้ใจออกก็สิเซาล่ะเนาะ คันผู้บ่ดัน
แม่น
เพราะว่าโอ้
ก็บอกแม่ตุ้ยว่าเจ้าต้องอดทนสูงอีเด้เดี๋ยวสิได้เงินเขาเดี๋ยวมันก็ง่ายๆเด้นะเอาบัดนี้เฮาก็จะมาตามความฝันแม่เก๋ต่อเนาะ
จั่งสิได้เงินเขา ค่ะ
เพิ่นฝันตรงงวดไปนะครับเพิ่นคือฝันแม่นนักแท้ทั้งทั้งบนทั้งล่างเนาะนะครับ
ค่ะ
เอาก่อนอื่นก็สิขอมอบน้ำจิตน้ำใจนะครับให้ก่อนเนาะนะครับต้องขอขอบคุณทั้งพี่นัททั้งเอ่อ
กล้อง กล้องข้อยบ่ค่อยแจ้ง
นางสาวสมบูรณ์เนาะแล้วก็
ค่ะ
FC จากเกาหลีเด้อนะครับที่มาให้คะแนนให้กำลังใจแม่เก๋นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนะครับอ่าตอนนี้นะแม่เก๋เนาะก็เป็นคะแนนสองพันหกร้อยคะแนนเด้อนะครับ
ค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นอย่างแล้วเนาะเฮาเรื่องคะแนนบ่มันบ่หลายนํ
ค่ะ
รายชื่อบ่หลายก็เลยเว้าอยู่
ค่ะ
ให้รายชื่อแบบสองหน้ากระดาษก็สิบ่เว้าเด้
ค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าหลายเขาบ่นั่น เขาบ่ให้ประกาศดอก
เออมันหลายเขาก็บ่
คันน้อยได้อยู่
ถ้ามันน้อยๆเขาก็เว้าเรื่องคะแนนแม่นบ่เป็นหยังดอก
ค่ะ คัน คันน้อยน้อยได้อยู่ว่าซั้น
แต่มันแบบสองสามน้ำสามหน้ากระดาษก็สิบ่ก็สิบ่เว้าเรื่องซื้อเนาะ
ค่ะ เขาสิถือว่าเรี่ยไรให้มันหลายไปจั่งซี้
แม่นๆนะครับ เอ้าบาทนี้แม่เก๋ฝันดีบ่ครับผม
ไอ้ฝันก็ไป ไอ้บองบองตาปูเก่าจ้ะ
อัน อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะขออนุญาตแทรกเด้อนะครับจะจมเด้อนะครับขออนุญาตเกินก่อนมันจะเข้าใจกัน
ค่ะ ค่ะ
คือหมอรวยจมก็ไม่เกว่าไม่เกเจ้าก็ล็อกขอเป็นตัวให้นะเป็นหยัง
ค่ะ
ขอให้เป็นเลขเป็นตัวเนี่ยมันจังตีง่ายมันจังไม่ได้ตียากให้เป็นฝันของมาเตียวบางที่มันก็มันเปียงอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ในเสียอยู่ในสิพ่อสอนในหยังมันหลาย
มันหลาย
ก็เลยให้ไปเกเป็นผู้ขอให้ว่า
ขอเป็นโต
ขอ ให้เป็นตัวซะบอกผู้เจ้าที่เฮาบอกเทวดาผู้รักษาบอกอันครูบาอาจารย์เฮาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยฝันว่าได้เป็นตัวอีหลีได้อบัดนี้
ค่ะ
ก็เลยว่าฝันแล้วก็เลยสิมาตามให้มื้อนี้เอ้าไปเกความฝันวางใดครับผม
ฝันว่า ไอ้ได้กลับไป ไอ้ ไอ้โคกเห็ด FC คนที่ฟังคลิปนี้ก็สิรู้แล้วจ้ะโคกเห็ดที่เพิ่นปิด เพราะว่ามันมีงูส่ำกระสอบป่านน่ะจ้ะเพิ่นปิด เพิ่นบ่ให้คนเข้าไป เพิ่นบ่ให้คนเข้าไปบัดนี้ เก็บไป แต่ว่างวดนั้นเก็บไปกับหมู่งวดนี้เก็บไปผู้เดียว ไปพ้อไปตาปูที่เป็นปีบอะจ้ะแล้วบัดนี้มันมีงูฟัก
กล้องข้อยบ่ค่อยแจ้งเฮ็ดเด้อหน้ามัวๆมา
มี มีงูส่ำกระสอบ ฟัก ฟักไข่งูฟักฟักไอ้ส่ำกระสอบเพิ่นฟักไข่อยู่งูอนาคอนดาฟักไข่อยู่บัดนี้บัดนี้ ไอ้ตาปูได้ถามว่า เอ็งจะเอาไหมเกก็บอกว่าเกเอาบัดนี้ ปู่ไอ้ปู่ได้ให้งูงูไป ปู่เลย
ของงูอะไรแมนไป
อ่าอ่าไล่แม่มันไปก่อน ไอ้ตาปูก็เลยนับ นับ นับ นับไข่อะว่าหกสิบหกไอ้หน่วยหกสิบหกฟองวันนี้เพิ่นก็ถามว่าเอาไหมเกก็คิดว่าเพิ่นให้เกเกคิดว่าเพิ่นให้ไข่
เออ
ไข่งูเกก็เลยจะไปเอาไข่งูบัดนี้งูตัวนั้นมันเลยไล่เก๋เกก็เลยจำสี่สี่คูณร้อยแต่ว่าไอ้เกก็สวด
ที่คุณร้อย มันมีความ
เอิ้นเอิ้นครูบาอาจารย์สวด อิติปิโส แล้วก็ไอ้ประตูเมตังสุว่าสิไปฮอดไอ้ทางพอพอไปไปไปฮอดทางทางใหญ่เท้าเราเหยียบทางใหญ่เราก็สะดุ้งตื่น
ถนนใหญ่ อืม
สะดุ้งตื่น
เป็นว่าอันได้ความหมายเมื่อกี้นี่ก็คือ เอ่อปูเนี่ยให้ไข่
จ้าให้ไข่งู
หกสิบหกฟอง
อ่า
เมื่อกี้แล้วเขาจะว่าจะเอาไข่เป็นหน่วยให้
เออ
ก็เลยว่าสิไปเอา
เลยสิไปเอา
สิไปเอาไข่แม่มันก็เลย
ไล่เลย
ไล่
ไล่
โอ
อ๋อ
้
โอ้ เนาะ
ก็เลยแลนซีคุณลอยเลย
อ่ามันไล่สู้ๆแต่ว่าไอ้พอเว้าจั่งซี้มันมันคือสั่นนี่จ้ะ
อืมแล้วในฝัน
แต่ว่าแต่ว่าในฝันเนี่ย มันยาวนานมันคือความทรมานมันคือเราสิตายเราก็เอิ้นครูบาอาจารย์พ่อครูแม่ครู
เออ ย่านเนาะ
ค่ะ มันย้าน
ไอ้ พอเรามาเว้าไอ้ให้คนฟังนี่มันสั่นแต่
มันสั่น
อืม
แต่จริง ๆอะ
ในฝันเนี่ยทรมานเหลือเกิน
โอ้ ทรมานย้านตายลูก
จนเพิ่นว่าเอ้าหมอรวยข่อยสิบ่ขอเป็นตัวเจ้าละข่อยย้านว่าซั่น
ว่าให้ย้าน
โอ้ติ พอ
ย้านตาย
พอเป็นโจมันเป็นจั่งซี้แล้วย้าน
เพิ่นย้านความหมายบ่แม่นดอกมันเป็นฝันซื่อๆ
บ่มันเป็นฝันซื่อๆเออ
เออเพิ่นให้เป็นตัวแล้วล่ะเฮาก็
นี่ล่ะถือว่าได้
อย่าไปคิดมากถือ
ถือว่าได้เป็นโตเนาะ
ถือว่าเป็นตัว
โอ้
มันต้องซื้อง่าย
โอ้งูก็
เออ มันจะง่าย
ก็ เบิ่งในหนัง เคยเห็นหนังอะนะคนว่าเราไล่งูอะจ้ะ
วันนี้ข่อยแนะนำไหม
ขอเป็นโตเดะนี่
ให้เจ้าฝันให้ฝันดีให้ฝันให้งามอย่าให้ลูกได้แล่นดอกลูกเมื่อยจังซี่ก็เว้าไปนำตัว
อธิษฐานอีกว่าติ
เออ ให้ได้เป็นตัวให้ได้ง่ายๆอย่าให้ลูกเรียนหลายอย่าให้เป็นตาญาติหลายลูกญาติว่าซี่เว้าไปตัวเนาะอธิษฐานเอาตัวมันว่าล่ะ
แม่น
เนาะเนาะก็เป็นตัวเด้อนะครับช่วยตัวเลขก่อนต้องสรุปเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
อืมโอ้ฝันเลยเป็นตัวดีเนาะ
ฝันได้เป็นโตอีหลีว่ะ
อ้าตอนไม่เขียวไม่เขียวหน่อยผมก็บอกสิแต่ไม่ตุ้ยเจ้าของเป็นตัวยังไม่เขียวท่านเนาะ
ก็เลยมาฝันคือกัน
เออฝันเป็นคือกันนะรุ่นนี้รุ่นฟังได้ของแท้เนาะ
ค่ะ
หมายถึงว่าขอไปได้ได้ดีนะ
ขอแบบใดได้จั่งซั้นติ
ครับเพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีเส้นเนาะ
ดีเดะเนาะ
เอานะครับ คือไม่เกปูให้ไข่หกสิบหกฟองนะครับไม่งั้นไข่เป็นศูนย์เลยเนี่ย
ฮะ
เพิ่มศูนย์อีกตัวหนึ่งด้วยเนี่ย
ไปให้มันได้สามตัวติ
เออเอาลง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 
ศูนย์หก เอาหยังศูนย์หกหกบ่
ให้ให้สามตัวเป็นศูนย์หกหกก็ได้ด้วยเนี่ย
น่ะ
อืมโอ้มันมันมีศูนย์แล้วมั้เนี่ยเออเอากันกันกันหกหกศูนย์เนาะนะครับ
กลับหัวแน่เก้าศูนย์
เออเออเลยตะกระเจ้านั่นเนี่ย
กัน หก
เพราะว่าเก่าๆมันมีแล้วนะข่อยกลับไปแล้ว
หก ศูนย์
บ่อันเก้าศูนย์ไหมถ้าเขาบ่กลับ
เดี๋ยวห้ามบ่เอาอีกเลย
เออ กลับให้เพิ่นแหน่
เออครับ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 
กลับอันใดอีกบ่
กลับเก้าศูนย์ให้เพิ่นแหน่
การเก้าศูนย์เพิ่นนำเนี่ย
เก้าศูนย์
อ่า
เออ
ถ้าเพิ่นบ่กลับ
อืมเพราะว่าห้ามบ่ตัดหกศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
อ่า
เอานะครับ เลขหน่อยตัวตัวเฮ็ดหลายตัวเด้อนะครับ เพราะว่า
อืมเลขน้อยตัว
เป็นหยังคือวางสั่นเนาะเต้
ไปๆมาๆได้หลายติ
มันบ่แม่นได้แม่ตุ้ยวางสั่นบ่ได้เด้คือทุกครั้งที่มันเป็นแบบนี้ก็คือแบบนี้ล่ะ คือจังไม่เขียวเนี่ยให้มาให้เฮาบ่ตัด FC บ่ตัดเด้ส่วนใหญ่สิบ่ค่อยตัดสิบ่ค่อยได้กัน ให้หมารวยตัดให้นำได้ก็มีโชคกันอยู่
อัน FC นี่เขาเจ้าก็ซื้อแม่นบ่เราตัดให้จั่งใดเขาก็เอาตามนั้น
เกือบเกือบทุกครั้ง แม่น ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นเพิ่นคิดได้ดอก ผู้คนบ่เก่งมันบ่คือกันเนาะคนแต่ละคนเนาะ
ค่ะ
หมารวยก็คือว่าเฮ็ดภาพรวมเป็นกลางๆให้เบิ่งแต่ว่าตัวเน้นคือ66 ความหมายน่ะเฮาสิกัน69ก็ได้
ค่ะ
กัน99ก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นไข่เนาะก็เลยว่าเออเพิ่มศูนย์ในน้ำเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นสามตัวเป็นหกหกศูนย์ก็ได้นะครับเมื่อกี้เราว่าให้หกศูนย์ก็เอาเก้าศูนย์ในน้ำเนี่ย
ค่ะ
กันพลาดสินะ ก็เลยว่าหกสองตัวกับสองหกเมื่อกี้เราว่ามาเก้าหนึ่งน้ำ
เก้าหนึ่ง
อันเพิ่นมักเดี๋ยวก้อนนั้นว่าสามตัว
ถ้าถ้าตัวใดเพิ่นมักมันมักสิแม่นเด้อ
มันมักสิออก
ค่ะ
ครับเพิ่นมักเก้าหนึ่งก็เลยลงเก้าหนึ่งให้น้ำนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้เด้อนะครับขอโทษขออภัยเด้อนะครับที่ต้องตีไปหลายเพราะว่าแม่จำได้ว่าที่แม่เขียวหน่อยหกหกมันออกหกเก้ามันนั่นเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ หกมันกลับหัวติ
เออเจะจำได้ไป
จำได้
เฮ็ดหนาไปแต่จำบ่ได้เว้ย
บ่มันต้องตัดไปหมดกันพลาดมันก็หกหกหกเก้าเก้าเก้าก็นี่
เออนั่นล่ะเฮาต้องเฮ็ดภาพรวม เฮ็ดภาพรวมให้เห็นแล้วพี่น้องเรียกเอา ฟังดีๆแล้วก็เรียกเอา คือปูพนายหกสิบหก
อ่า
เฮาก็ซื้อหกหกก็ได้
เก้าเก้าก็ได้
จังซี่นะ หรือพี่น้องว่าเออใครเป็นศูนย์ก็เพิ่มเป็นสามตัวก็ได้จังซี่นะความหมายมาเลยแค่นั้นให้อยากเอาง่ายๆคือหกหกไปเลย จบเนาะอันนี้คือความหมายเขาต้องตีกว้างๆไว้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนาะ
ตอนแรกแกบ่ได้คิดว่าเพิ่นสิให้เลขเด้
อืม
ในฝันน่ะโอ้ให้ไข่เอาหกสิบหกด้วยเอาไปเลย เอาไป
ก็เพิ่นให้เลขกันน่ะ
สิไปหอบแมงกะไร
เออ
เพิ่นให้เลขอะไรหกหกหกสิบหก
ครับ
ได้อธิษฐานบ่ว่าว่าเป็นตัวเลขคือฝัน
อธิษฐานเนาะเนาะเพราะ
ก็อธิษฐานนั่นตัวเจ้าก็เป็นจังซี่
นอนอยู่ เด้ อธิษฐานให้เป็นโตบ่เป็นโตเออ
แต่ว่าหมอรวยแนะนำเพิ่นในความเป็นตัว
ขอเป็นโตก็เลยฝันแบบนี้
ก็ร้องขอเป็นตัวแต่ว่าเป็นตัวแบบชัวสิ
เป็นโตแบบเป็นตาย้านจ้ะ
ไอ้มาเรามันก็สั่นมันก็ยาวแต่ว่าไอ้
เออ นึกความฝันนะ
ในความฝันนี่
มันยาว
โอ้พ่อครูแม่ครู
เอินมาเพิ่นเราดิ
ใคร
พ่อครูแม่ครูหัวใจพระพุทธเจ้าพญายมเอาวะล่ะ
มันยานเนาะ
คือว่าสิพาน
มันย้านแล่นเนาะ
อืม ครับไม่นี่ล้างไม่ใจคือผมว่าล่ะขอส่งขอเลขเป็นโต แต่ว่าขอให้ลูกฝันดีๆแน่ได้ฝันเป็นตายานหลาย อืม ก็ขอให้ฝันดีๆฝันงามๆมาสิก็ได้ก็หมายเอาก็เสริมมาอีกกันหน่อย
ค่ะ
ใจอย่าเป็นตายานหลายลูกญาติมาสิว่าไปตัว
ฝันเป็นตาย้านมันมันมันได้แล่นมันเมื่อยติ
เออ แน่นนะครับ ขอบคุณในเกียร์หลายเด้อนะครับ
ค่ะ
เอามาเลยขอสรุปเป็นภาษาไทยนะครับ ไทยตกเล่าขอโทษขออภัยเด้อนะครับ คือเมเกนะครับ ฝันนะครับ ฝันว่าไปโคกเก้านะครับ ที่เคยไปกับงูเนาะงูนี่บางบางนี่นี่เขาเจ้าเอางูอยู่จากโคกสง่ามาปล่อยตัวทอกระสอบเนาะเงินป้าเดียวกันปะ
มันไม่ใช่ไอ้ บ้านโคกสง่ามาเอา
งูมาปล่อย
งูเอางู เอางูอยู่นี่ไป
เออ
เพิ่นเอาไปได้เก้ามือเราเพิ่นอยู่ว่าได้ในไอ้นี่เรื่องจริงนี่จ้ะเพิ่นเอาไป
บ่ฝัน
เขาถึงว่าให้ฝันอยู่ในเรียงที่ว่านี่แหม
เจ้าฝันในเรื่องเนี่ย เออ
อ๋อ
หกหกนี่แหม
ฝันแต่ว่าหมายถึงว่ามันฝันไปแล้ว มันมาต่อจากฝันนั้น
โอ้
ค่ะ
จ้ะ
คือแม่เก๋เนี่ยฝันว่าไทยโคกสงามาเอางูในป่านี่ไปตัวทอถุงปุ๋ย
จ้า อ่า
เอาไปอยู่พนละเก้ามือ
อ่า
อยู่บ่ได้มันเป็นงูเจ้าที่ได้เรามาขึ้น ในป่านี่
อ่า จ้า
บาดมือนี่มือลงเลขเนี่ยแม่เก๋เลยมาฝันไหมว่า
อ่า
มาป่านี่ป้าบอกงูมันขึ้นไว้แล้วเนี่ย
โอ้จ้าจ้าป้าเนี่ย
เออ
อ่า
ก็เลยไปพอปู
จ้าปู่
ปูไล่งูให้
จ้า
แล้วก็เลยว่าเจ้าไข่ให้เมื่อกี้
เออ ถามว่าเอาไหมแกเลยบอกเอา
เออเป็น เป็นคือจำนวน
ก็ หกสิบหกฟอง
หกสิบหกฟองใช่ไหมเก๋
อ่า
ในความคิดเมื่อกี้เข้าใจว่า
เพิ่นให้ไข่
เพิ่นให้ไข่เออ
ก็ได้จะไปเอาไข่
ครับ
งูก็เลยไล่
งูก็เลยไล่ก็เลยแล่นสีคุณลอยมาแล้วก็ทั้งสวดมนต์ทั้งหยัง
แล่นแปด แล่นแปดแสน
มาหอดถนนใหญ่ก็เลยตื่น
สะลุง
นะนะครับ
อันโมเมนต์ตื่นแบบลืมตายอะมันสะลุง
อืม นะครับ เอาก็สรุปตามนี้เด้อนะครับ
ย้านเนาะ
จำนวนไข่คือหกสิบหกฟองเด้อนะครับอืม
ขอขอโทษได้หลายๆจะฟังเกแล้วฟังยาก
หมารวยคือกันล่ะว่าเราว่าเป็นหยังครับ
ฟังยาก
นะครับ แล้วก็เลขกันให้เนาะยันเป็นคือของไม่เขียว
ค่ะ
ของไม่เขียวก็ได้หกหกมาเท่านั้นบ่กลับของให้ก็
ค่ะ
ออกหกเก้าเนาะงวดนั้นเนาะ
ค่ะ
ก็เลยยันเป็นเขาก็เฮ็ดให้ครบทุกตัวให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับ ฟังแล้วก็พิจารณาดีนะครับเนาะปูให้หกสิบหกฟองเด้อนะครับ
ค่ะ
ว่าใครเป็นเลขศูนย์เนาะก็เลยว่าเอาเพิ่มศูนย์ให้เป็นสามตัวนํเป็นหกหกศูนย์นะครับ ตัดให้หกเก้าเก้าเก้าแล้วเมื่อกี้ว่าเพิ่มเข้าศูนย์ในน้ำแน่นะครับสองหกน้ำตัวกัดนะครับ ส่วนเมื่อกี้ว่ามาเก้าหนึ่งเด้อนะครับก็เลยลงให้เก้าหนึ่งน้ำก็โชคให้มานะไม่เกเด้อนะครับ ฟังดีๆก่อนซื้อนะครับ เพื่อความชัดแจ้งเนาะเพอเลขมันเลขหน่อยโตแต่ว่าเฮาตีออกนะมันครอบคลุมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้โชคให้มันนำความฝันไม่เกเด้อนะครับขอบคุณ FC หลายๆเด้อนะครับที่มานอนกินน้ำใจครับคะแนนมาให้เนาะทางมารถก็ขออนุญาตขออภัยที่ต้องแบ่งปันโดยที่ใช้วิจารณญาณเองเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผมบ่ได้ระบุมาว่าให้ผู้นั้นผู้นี้เท่าไหร่เด้
ค่ะ
นะครับมารวยก็อ่านว่าถึงค่ารถค่าน้ำมัน แม่เขียวเพิ่นสิต้องไปทำบุญนํ
ค่ะ
ก็เลยแบ่งส่วนทำบุญนํแล้วให้แม่เขียวนํ
ค่ะ
นะครับแล้วเฮาก็ให้กำลังใจแม่ตุ้ยนะครับ
ค่ะ
มารวยก็สิแบ่งเติมน้ำมันไปนะครับก็สิไปทำบุญมื้ออื่นเนาะ
ค่ะ
แม่เขียวก็ว่าได้แล้วได้เลขนะครับ พี่น้อง FC แต่ว่าเพิ่นทันได้บอกว่าตัวใด
ค่ะ
เพิ่นว่าสิเป็นโรคอยู่พุ่นล่ะ
โอ๊ย
อยู่วัดทุ่งเศรษฐี
โอ้ย สิไปถ่ายทำอยู่
แม่นนะครับก็ถ้ารับชมเด้อนะครับสำหรับแม่เขียวน้อยเนาะเอาขอบคุณแม่เก๋ให้โชคให้มานี่นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ